การใชยสกปรกอชีกันสกปรงเลี้ยงลาวิลีลาจีเอาเนาะอะตอนถ่วยไหนสกปรกบางยาไหมเนาะตอนถ่วยเปปีปปตาตาพี่เอาก่อนเนาะโอเคจีเมะงาซาเรสุย์ฉันกินฉันกินจระวางเปล่เมะช้ออะนฉันกออีนกินฉัน กินเนาะဒီနေရာမှာသူတို့ဒီစားတယ်ဆိုလဲစကားလုံးကိုกี้လို့အသံထွက်ရမှာအဲ့တော့မာနအသံနဲ့ထွက်ပြရမှာกี้အဲ့လိုเนาะအာသူတို့မြန်မာတော်တော်များများကလေกี้กินလို့ပဲပြောရယ်เนาะกี้กินဆိုတာအဲ့ဒီအသံထွက်ပွားရယ်เนาะအမှန်ဆိုရင်သူကဆရဣဣနဲ့ပေါင်းရတဲ့သူအသံကกี้กี้အဲ့လိုအသံထွက်ရမှာအဲ့တော့ဒီမှာနအသံနဲ့ပေါင်းတော့กี้ กินรูแ้แบบตามทำไมกินรูแ้รแต่มันเหรอเนาะนะอะไรสวยกินกินอะไรมาเนาะอมาสวยกินกินเนาะอ่าก็ลงจีติสสังขารนาตันกินอะไรบอกจันเนาะฉันกินฉันกินงาซาสายเนาะโอเคนาตะคู่งาเออ้เจ๋ฉันนอนฉันนอนเนาะสารวัลปองเหม่ชอ อ๋อนอฉันเนอะนออนอนอนเนอะนอมาหน้าตัดในสงยาแม่หน้าตัดเนี่ยนอนชาพาิาลีเท่าบิดอ๋อหน้าตัดในสงยาแม่ฉันนอนฉันนอนเนอะงาไอเดะนอนสว่าไอเดะฉันสวน่างหงาเนอะโอเคนอนกนาะคู่งาอเล่เล่เลดะฉันทำงาน ฉันทำงานนาะสารวบองเมฉออนฉันอาอทอทำงอานงานฉันทำงานที่หมาจะรู้ดีทำามาเป็นสัตวยปิยมสาะอไม่ได้หทำทำอาองอนงานนาันนสมเนฉันทำงานอ๋องเาเเด็ดเนาะทำงานสวยเราเเดดเนาะ โอเครอบที่2งาตอกเต๋เลยဆိုရင်ฉ so huh? no. ันดื่มฉันดื่มดื่มมาประ습ไปရမယ်သူကမအတက်နဲ့ဖြစ်တဲ့အတွေ့သူ့ကိုประ습ไปရမယ်เนาะดื่มဆိုတာตอกတာเนาะฉอออนฉันดออือมอดื่มไม้เอป่าดอดื่มဖြစ်သွားတယ်เนาะฉันดื่ม นืมซอต๊อกต่าเนาะรประเสบไปอย่าไม่ดีมาเนาะฉันนืมเนาะงาต๊อกติเนาะโอเคนอนนเนาะทุกคนมาณีเลยဆိုရင်ฉันยูฉันยูเนาะฉออนฉันออยออ,อยูยูไม้เอปาดยอยูอยูผิดตัวในอตาลกันเนาะยูสอณีเลยเนาะฉัน อยูไล่เบียรจีบาเชิรดูดิลูกเนาะแนเพื่อปีเอาเนาะไล่เบียรจีบาฉันอยูฉันอยูอยู่ส่วนนี้เนาะฉันส่วนงาฉันอยู่งานนี้เนาะงานเลิกเตฉันทำทำภาษาปีเตอแตนดูเนาะฉันทำฉันทำเนาะชออาเนฉันทออัมทำฉันทำเนาะงานเลิกเตเนาะ โ okay, อเคนอนตคู่งอนูเดงอนู้เดสวฉันตื่นฉันตื่นตื่นหวานหน้าแตนเนี่ยหวานหน้าแต่ในชาบช้าถุวเถอเปยียไมตื่นอะเนาะชออนฉันตออืนนอนตื่นไอ,ไอ,ไอปารตื่นลูกพัดเดเนาะฉันตื่นปลาลูกตื่ลูกอตนเพื่ออะไรสวดี ตเต่าดดเดโนงอเล่ตันภีဖြစ်တဲ့အတွက်ไม้ไอตันถွက်နိုင်ดิအဲ့ဒါကြောင့်ไม้ไอตันကသူအဲ့လိုမျိုးဖြစ်တာเนาะသူไอตันကตื่นตื่นအဲ့လိုဘယ်ဆိုင်မနော်ฉันตื่นเนาะตื่นสวนหนูล่ะเนาะฉันตื่นงาหนูดิอဲ spans, OVER, vate, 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 lose, you know ့လိုเน <facial> <gger> <abe> าะงาตวาได้ဆိုရင်ฉันไปฉันไปฉันไปเนาะฉอะนฉัน ปอไอไปฉันไปฉันไปงอตัวเลยเนาะไปสอวตัวเลยเนาะโอเคน่าจะคู่เงายู่เดสุยฉันเอาฉันเอาเนาะเอาสัอยู่หละเนาะซาโลวมาเป่าเหม่ชอออนาฉันโอ,เ,นอเอาเอาฉัน เอาฉันเอางาอยู okay. ่เดเนาะสระออผิดแล้วแต่อตันโตเลยอออะลอเนาะฉันเอางาอยู่เลยอะลอเนาะโอเครอบตะคูงาปีเดส่วนเองฉันให้ฉันให้ฉันให้ไลฟ์บิวจี้บาเจออตันทั่วปีออเนาะถันให้ฉันให้งาปีเดให้สัวปีนะเนาะฉันสัวงาเนาะงาลาเด ฉันมาฉันมาเนาะชอะนาฉันมออามาฉันมางานอะเนาะดีมาก็จะเราสะอาพี่ได้ด้วยแตนฉีเลยมาอะไรเนาะฉันมางานอะเนี่ยมาสวยลาละก่อนเนาะโอเคน้องทุกคนงานมีเดย์สวยอย่นฉันเห็นฉันเห็น ฉันเห็นงามีนะเนาะเห็นสวามีนะบ่เนาะสะလုံးมาป้อ,องมัม้ยฉออนอฉันหอเอนอเห็นฉันเห็นเนาะที่มาสระเอเนาะนี่หาสระเอเนาะฉันเห็นงามีนะเนาะที่เห็นมาเลยจะรู้ณอัตนะอัตนะทั่วไปได้มั้ยเห็นณอัตนะเนาะ,นะ,นะฉันเห็นชาพยาลิถามให้ทั่วได้มั้ย งาเหมือนเดเฮ้น νε, สิสัวเหมือนดาเนาะนอกตะคู่งาผิดเต๋ซื้อยินฉันเป็นฉันเป็น,น,ฉ,น,ปน,ปนฉันเป็นงาผิดเต๋ฉออณฉันปอเอณเป็นฉันเป็นงาผิดเต๋เนาะเป็นสวัวผิดเต๋เนาะตูนเน่เลยณอัตน,นะถั่วไปได้เป็นณอัตนะเนาะโอเคนอกตะคู่ งาย่าด้สวยฉันได้ฉันได้ชออะนอฉันดดไอไดไมโทูได้ฉันได้ฉันได้งาย่าเนาะได้สวยยาเนาะงานแลกแคเนฉันรับฉันรับเนาะชออะนอฉันรออะบรับฉัน รับเนาะนิยมมารอตันตมน้มโหลอตันท្វှဲไปเลยได้ฉันรับฉันรับต้มโหฉันรับทั่วไปเลยเนาะ2นิ้วซะลงท្វှဲเลยได้รับต้มโหรับรเนาะรับ,รรบสวนเล็กค่ะน,นี่เนาะงาแหวเลยโซยินฉันซื้อฉันซื้อฉอณฉัน โซอ,อือซื้อไม้โทซื้อฉันซื้อเนาะชออะนอฉันโซอ,อือซื้อไม้โทซื้อฉันซื้อซื้อโซเวละนะ่ะเนาะฉันซื้อเงาเวเลยอนนะลุเนาะขายยเนี่ยสุยฉันขายฉันขายขายอัตเนเชียเนาะ ขออนอชันขออโย,ยขายขายอรุาขายลูกตันเพืเ่ออะไรสวยดีขอขายกับอามีแตนพีเดดด้วยสรุปขายอลูกตันเพื่ออะไรชันขายขายสวยยาวหน่อยเนาะฉันขายเงาะย,ยาวเด้อลูกเนาะนอกจากเงาปูเด้อสวยฉันส่งฉันส่ง ส่งหัวปูล่ะเนาะชออนฉัน,อนสอองอสงไม้เอ้ส่งเนาะฉันส่งนะสงาปูเลยเนาะโอเคน้อกนั่คู่งาเปลี่ยนในซูเย่ฉันกลับฉันกลับเนาะสาลวังเปาเม่ชออนฉันกอลอะบกลับฉันกลับ กลับมาภาษาเป็กเดะกลับสับเบียนน่ะเนาะฉันกลับเงานเบียนเนีน่ยเนาะเราจะคู่เงาวินได้ส่วนหี้ฉันเข้าฉันเข้าเข้าอัตันตูเลยเนาะฉันเข้าเงาวินเนี่ยเข้าสวัวินดนาเนาะชออะนอฉันขอเอาเขาไม้ถูกเข้าฉันเข้าฉันเข้าเงาวินเนี่ยเนาะ อตันကိုချရိုတိတ်ချာနားထောင်မယ်တိတ်ချာလိုက်ပြောကြည့်မယ်เนาะအตันထွက်ပြီရအောင်เนาะโอเคနောက်တစ်ခု nga ထွက်တယ်ဆိုရင်ฉันออกฉันออกฉันออกเนาะถอะนฉันอออกออกฉันออก nga ထွက်တယ်ออဆိုတာထွက်တာပြောတာเนาะโอเคနောက်တစ်ခု nga တက်တယ်ဆိုရင်ฉันขึ้นฉันขึ้น ขึ้นดะแต๋ไล่บยอจี้บาขึ้นขึ้นขึ้นดะแต๋เนาะที่อตันถั่วก็จะต้องเนเน่ถั่วแยกแค่มั้ยเนาะ BMS อ่า조사빈ไล่บยอจี้บาถั่วโลยได้เนาะยังไม่แค่กูเนาะฉอออนอฉันขออึนอขึนไม้โทขึ้นเนาะฉันขึ้นขึ้นดะแต๋ฉันขึ้นดะแต๋เนาะดะแต๋อ่ะเนาะ Ok, nó được cứ ngà xế này rồi nhỉ Chán lông Chán lông Chán lông Lông ngà ạ tạm chết để nó Chó ạ nó chán Lò ụ ngò lông Chán lông Lông mà ạ tạm chết để cho đông ngà tạm này nó Chán lông Lại biểu gì bà? Chán lông Chán lông ngà xế này nó Lông xóa xế này nó ဒီလိုမျိုးအတန်ထွန့်လေးတွေကိုချက်တို့တိတ်တိတ်ချာချာနားထောင်ပြီးတော့တိတ်တိတ်ချာချာလိုက်ပြောကြည့်မယ်ဆိုရင်ချက်တို့ထိုင်းစကားကိုပြီးသားမှဖြစ်တယ်နော်အဲ့တော့ကိုကားထိုင်းစကားကိုပြီးပြီးတက်တ་ဖြစ်နေပြီးပြီးတက်တ་ပြောတတ်နေဆိုရင်တော့ချက်တို့ထိုင်းစာကိုအရေးဖတ်ကိုသင်ရမှဖြစ်တယ်သင်လဲသင်သင့်နေပါတော့နော်